สวัสดีครับ วันนี้เรา ทำการซ่อมรถผู้สูงอายุนะครับ ตัวนี้คืออาการคือว่า ลูกค้าไปชาร์จแล้วก็ ช็อตนะครับตู้ชาร์จช็อตแล้วก็ เข้ามาถึงชุดควบคุมนะครับทำให้รถวิ่งไม่ได้โชว์โค้ดนะครับ ตัวนี้เป็น มอเตอร์ DC นะครับ มีเซ็นเซอร์อุณหภูมิ แล้วก็เซ็นเซอร์ความเร็วนะครับ แล้วก็เป็นเบรกไฟฟ้า ก็ส่วนใหญ่อันนี้คือเสียมาจากตู้ชาร์จนะครับคันนี้เป็นแบบ DC ใช้ การควบคุมโดยชุด FET control นะครับ ใช้ JFET ในการควบคุมความเร็ว ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับ คันหนึ่งจะเป็น จนคันนี้ก็เป็นรถผู้สูงอายุครับแต่ชุดควบคุมเสียเหมือนกันนะครับแผงหน้าจอเนี่ย ก็ทำให้รถไม่วิ่งก็เราก็ทำการ แปลงนะครับ ใช้มอเตอร์ brushless นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ เพราะลูกค้าต้องการ save นะครับ แล้วก็ ทำการติดตั้งโดยใช้ กล่องควบคุมมอเตอร์ brushless นะครับ 24 โวลต์นะครับทำการแปลงให้ลูกค้าเพราะว่า ชุดควบคุมของชุดเดิมเขาน่าจะซ่อมยากนะครับ รุ่นนี้ ก็เลยทำการแปลงให้ลูกค้าไปนะครับ โอเคครับสำหรับ รถ ผู้สูงอายุก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ